สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เป็นไงคะเมื่อวานกับงานธี่หยดธี่หยด แลดูปฏิกิริยาหลิงออม แลดูน้องกลัวจริงๆเนาะเป็นไหมคะเป็นไหมนะ ก็คืออย่างพี่หลิงอ่ะพี่หลิงก็ยอมรับสารภาพมาตามตรงเลยว่าไม่ค่อยถนัดกับหนังผีสักเท่าไหร่ให้เลือกได้เนี่ยไม่อยากจะเล่นเลยด้วยแล้วก็ไม่อยากดู แต่กับน้องออมเนี่ย นะอยากเล่นหนังผีนู่นนี่นั่นยิ่งอยากจะเล่นหนังผีแต่ตอนที่ไปดูธี่หยดแลดูน้องก็แบบ แลดูเขาบอกว่า inter fan เขาแซวบอกว่า น้องออมแลดูนะคะใจกล้าแค่5นาทีแรกหลังจากนั้นน่าดูหวั่นหวั่นอยู่เหมือนกันนะบางคนบอกน้องไม่เห็นดูหรอกดูนิดหน่อยหลังจากนั้นไปกินป๊อปคอร์นกันที่หลังเวทีเอาว่ากันไปเราก็ไม่รู้เมาแฟดกันเหลือเกินนะคะก็แซวๆกันขำๆแหละแต่ใดๆคือเอสงสัยอะเดี๋ยวนี้จะให้หลิงออมอวยพรวันเกิด Happy Birthday อะต้องโชว์บัตรประชาชนจริงๆแล้วหรอ คือนี่สร้างกฎใหม่ให้กับสังคมเลยหรอต่อไปจะให้ดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยอวยพรวันเกิดให้เราต้องโชว์บัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะจ๊ะใครสร้างมาตรฐานนี้เนี่ยก็พี่หลิงไงพี่หลิงบอกเกิดอีกแล้วเหมือนประมาณว่าไม่เชื่อใช่ไหมครั้งก่อนเจอคนนี้ก็เกิดมาวันนี้เกิดอีกแล้วเกิดอยู่เรื่อยนะก็เลยเป็นที่มาของต้องตรวจบัตรก่อนร้องเพลง Happy Birthday อย่างนี้ป่ะ โอ้สร้างมาตรฐานใหม่นะแบบประมาณว่าไม่นะอย่ามาหลอกให้ร้อง Happy Birthday นะโอ้มันจะจริงจังเลยขนาดนั้นใช่ไหม แต่ใดๆคือแม่ๆเขาเกิดกันจริงๆนะใช่ไหมเมื่อวานก็มีเหมือนกัน มีการตรวจบัตรนู่นนี่นั่นมีการเช็คหน้าเช็คตาว่าเหมือนไหมเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ฮาดีนะมันเป็นแค่ด้อมนี้ป่ะคะหรือว่าด้อมอื่นเขาก็ตรวจบัตรกันเหมือนกัน แม่ทำ เหมือนจะเข้าผับเข้าบาร์อะไรอย่างงี้เลยต้องตรวจบัตรประชาชนก่อน แต่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกจะร้อง Happy Birthday ให้ ใดๆนะคะไปดูปฏิกิริยาจากแฟนๆที่เมืองจีนเขาบอกว่าหลิงออมไปดูธี่หยดครั้งนี้น่าฮักตามเคยนะคะแต่ใดๆเขาก็ขี้สังเกตนู่นนี่นั่นไปตามเรื่องของพี่สาวจีนอย่างที่เรารู้กันดีจับสังเกตทุกงานเขาบอกงานนี้น้องออมโตขึ้นแล้วจริงๆด้วย เขาบอกงานนี้น้องออมแลดูโตขึ้นแล้วจริงๆด้วย ไม่ใช่แค่โตแค่ กิริยาท่าทางที่ดูคูลขึ้น คูลขึ้นเหรอเอ ไม่รู้พี่สาวจีก็พูดไปนะ เขาบอก ใดๆคือร่างกายก็สูงขึ้นด้วยอะ เทียบกับความสูงกับเจเจ คือพี่หลิงอะ เข้าใจว่าทุกๆคนเข้าใจว่าพี่หลิงน่าจะหยุดการเติบโตแล้ว คือสูงได้เท่านี้แล้ว แต่น้องออมอะแลดูสูงขึ้นอีก นะ ไหนมาดูกันนะว่าเขาเมาแฟดกันว่ายังไง คือคนจีนเขาจะชอบเรื่องส่วนสูง เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบสังเกตสังกาตรงนั้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโออันนี้เขาบอกว่า แวบแรกคือเนี่ยพอ น้องสาวเห็นเจเจ ก็รีบนะ รันทูเลย คือวิ่งเข้าไปหาเลย ตรงดิ่งไปหาเจเจ หลายคนบอกเนี่ย พอเห็นเจ้หลิงหลิงนะคะ น้องออมก็รีบบินไปหาทันที ใช้คำว่าบินเลยนะ บินไปหาทันที แม่ทำเหมือนไม่ได้เจอกันนาน จะว่าไปก็เพิ่ง ห่างกันจาก Paris Fashion Week ป่ะ นะ ก็คงอย่างนั้นแหละ แม่นะคะ คนมันกำลัง in love เนอะ ห่างกันไม่เจอกันวันสองวัน จิตคิดถึงมากมาย <laughs> อันนี้ก็พูดไปนะ ไหนมาดูนะ เขาบอกรักแรก ก็เป็นอย่างนี้แหละเธอ นั่น รักแรกก็เป็นอย่างนี้แหละเธอ ไปรู้เขาอีกเนอะ เขาบอกว่าก็อย่างนี้แหละ เวลาที่เราได้เจอคนที่เราชอบอ่ะ ปฏิกิริยามันก็เหมือนจะบินโฉบไปหาทันที นะคะ ใช่ไหม แหม พวกแม่ๆนี่เข้าใจหัวอกลูกๆจริงๆเลยนะ นี่มันงานเมื่อไหร่อะเธอ เมื่อคืนวานเอง หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่าน้องไปดูหนังผีกันมานะ เขาบอกว่า โอ้ อันนี้เขาบอกว่าบริษัท ประทานพันยามาให้ เดี๋ยว <laughs> ประมาณว่าเป็นของขวัญจากทางช่อง3นั่นเหรอ นะ ก็คือเป็นโมเมนต์ wife wife นะ หลายคนก็ให้คำนี้นะ คำนิยามหลิงออมคือ wife wife พันยา พันยา อันนี้บอกหวานเกิน หวานเกิน นะ เขาบอกว่า โอ้ ลูกสาวของพวกเรานะ ทั้งกล้าหาญแล้วก็หวาดกลัวในคราวเดียวกัน คือน้องแลดูมั่นๆใช่ป่ะ แต่พอไปดูธี่หยดแล้วดูหวาดกลัว โดยเฉพาะสายตาพี่หลิงนี่ซ่อนไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นคนตาโตมากๆ สายตาแลดูหวาดหวั่นนะคะ เขาโพดขั้วอะไรไม่รู้มีถือเข้าไปไหมอ่ะ หากระจายเทออกมาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ อันนี้บอกว่า ดูแล้วหลิงออมสองคนมีการเติบโตขึ้นมากจริงๆ เติบโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ฉันสังเกตแล้วเห็นชัดๆเลยว่าน้องออมสูงกว่าเจเจเยอะเลยทีเดียวเชียว เขาบอก ไม่ใช่ไม่ใช่ เจเจอะ ใส่รองเท้าส้นเตี้ย เจเจไม่ได้ใส่ส้นสูง เจเจใส่ส้นเตี้ย ก็พวกเธอลืมไปหมดแล้วหรือไงอ่ะ พี่หลิงเคยบอกว่า ถ้าไม่ไรแล้วก็เนี่ยค่ะ จะลาออกจากวงการบันเทิง เขาบอกว่าพี่หลิงเคยบอกไม่ใช่หรือนะ ว่าอยากจะลาออกจากวงการบันเทิง ก็ไม่ถึงกับ final อะเนาะ ที่เห็นแบบชัดๆหน่อยก็คือตอนที่จับมือน้องออมเขียนเป็นภาษาจีนว่าเราจะหนีไปด้วยกันอะไรตอนนั้นป่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดตรงๆ แค่พูดว่า ถ้าน้องออมอยากจะเล่นกับพี่หลิงไปอีก10เรื่องอะไรอย่างเงี้ย พี่หลิงก็แค่สงสัยว่ายังจะอยากมีคนดูพี่หลิงอยู่หรออะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ถามว่าคือถ้าเล่นไปแล้วคนดูยังชอบยังได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากท่านผู้ชมพี่หลิงก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ พี่หลิงเป็นคนฉลาดค่ะ ยุคนี้นะ อาชีพอะไรมันจะหารายได้ดีไปกว่าเป็นดาราศิลปินบันเทิงคะ ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ถูกไหม ถ้ามีคนจ้าง มีคนเล่น มีคนดู พี่หลิงไม่ออกหรอกค่ะ นะ ให้เอเดานะ ถ้าเหตุการณ์มันไปอย่างนี้เรื่อยๆ พี่หลิงคงอยู่นานอ่ะ ก็พี่หลิงบอกอยู่บ่อยๆหลังๆนะ บอกว่าพี่แอนทองประสมคือไอดอล ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นไปได้ เอว่าพี่หลิงนะ ก็คงจะนั่นแหละเจริญรอยตามคุณแอนทองประสมอะไรประมาณนั้น ให้เอเดานะ ให้เอเดานะ ถ้าแบบ ทำแล้วผู้ชมยังให้การตอบรับดี เสียงตอบรับดีเยี่ยม ทั้งในและต่างประเทศก็ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ มันเป็นอาชีพที่ทำแล้วมันก็โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงทองของพี่อาจจะแลดูเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย ดราม่าเยอะแยะหน่อย แต่ถามว่าผลตอบรับที่ได้มาโคตรคุ้มค่ะ โคตรคุ้ม แล้วพี่หลิงเคยผ่านช่วงที่แบบว่า ช่วงที่งานมันไม่พุ่งขนาดนี้ พี่หลิงเคยผ่านมาแล้วไง เพราะฉะนั้นน่ะ พี่หลิงย่อมเห็นคุณค่าของการที่มายืนณตรงจุดนี้ได้มันไม่ได้มาง่ายๆอ่ะ เอว่าพี่หลิงก็ไม่ออกไปง่ายๆหรอก ถ้ามันไม่มีอะไรที่ดีกว่า แล้วตอนนี้จะหาอะไรที่ดีไปกว่า อาชีพดาราศิลปินเอก็ยังไม่เห็น จะให้พี่หลิงไปขายควงกีแบบว่าเพียวๆหรอ ให้พี่หลิงทำแบรนด์ Always Wonder เพียวๆอย่างนี้หรอ ก็ขายดีนี่ขายหมด คุณที่ความขายดีความขายหมดของทั้งสองแบรนด์นี้ต้องพูดตามตรงว่าได้รับอานิสงส์มาจากความเป็นพี่หลิงหลิงควง ดาราศิลปินช่อง3นะ มันได้อานิสงส์มาจากตรงนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ กระแส ของพี่หลิงอะ ทางวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแน่นอนค่ะอยู่วงการบันเทิงเนาะมันอายุมันไม่ยืนยาวเท่าสมัยก่อนแล้วมันมีตัวเลือกเด็กใหม่ขึ้นมาเยอะแยะ นะคะเมื่อไหร่ที่พี่หลิงมาดันธุรกิจเพียวๆอ่ะมันยากแล้วนะยากแล้วนะถ้าแบบว่าไม่ได้มีเรื่องของอานิสงส์จากความดังเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยมันยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเอว่าพี่หลิงไม่ออกง่ายๆหรอกทุกคนสบายใจได้นะคะถ้ามันแบบว่ายังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบว่าหนักหนาสาหัสพี่หลิงไม่ออกหรอกค่ะถ้าทุกคนยังต้อนรับพี่หลิงดีขนาดนี้ไม่ออกหรอกแม่จะไปหางานอะไรที่มันนะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งคนรักเงินทองก็ไหลเข้าแล้วมันยังเอื้อประโยชน์กับอาชีพอย่างอื่นของตัวเองอีกด้วยอ่ะไม่ออกง่ายๆหรอกค่ะ รวมถึงน้องออมก็ด้วยทุกคนแหละนะคะ อันนี้บอกว่ามีแต่คนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความสูงของน้องออมอะ ว่าแบบงานนี้น้องออมสูงกว่าเจเจเยอะเลยก็เจเจไม่ได้ใส่ส้นนะเนาะแต่น้องออมใส่ส้นใช่ป่ะ อันนี้บอกโอ้โหถ้าฉันเห็นหลิงออมนะฉันอยากจะวิ่งหนีไปเลยคือไม่รู้อ่ะไม่รู้แม่หลิงออมเป็นยังไงเนาะเห็นตัวจริงหลิงออมบางคนก็เข้าสู้เนาะแต่บางคนก็หนีเลยนะวิ่งจู๊ดหนีเลยนะไม่กล้าสบตาไม่กล้าอยู่ใกล้ อะไรอย่างเนี้ย ไหนเขาบอกว่าทำไมอยู่ๆน้องออมก็สูงขึ้นเยอะเลยอ่ะ นะคะ ไหนดูนะ เขาบอก บอกไม่ว่ายังไงอ่ะพอฉันเห็นคลิปหลิงออมฉันก็เอาแต่กดไลค์แล้วก็ชมคลิปไปอย่างเงียบๆอันนี้สไตล์ใครสไตล์มันสไตล์อันนี้น่าจะเป็นแม่หลิงหลิงหรือเปล่านะคะดูอย่างเงียบๆกดไลค์เงียบๆแล้วก็ชื่นชมอย่างเงียบๆ เขาบอกดีจังเลยอ่ะได้แฟนสาวสุดน่ารักสดใสมีเสน่ห์อย่างนี้อิจฉาคู่นี้จังคือต่างคนต่างเป็นความน่ารักสดใสให้แก่กันแต่ละคนก็อิจฉาคู่นี้เนาะ คือหลายคนเขาก็จะพูดทำนองนี้ที่เอไปอ่านมาก็คือ บางคนก็พูดว่าอิจฉาพี่หลิงที่ได้น้องออมเป็นของตัวเองในขณะที่อีกทางหนึ่งก็จะบอกว่าอิจฉาน้องออมที่มีพี่หลิงเป็นของตัวเองต่างคนต่างอิจฉาซึ่งกันและกันนะคะก็เป็นความโชคดีของทั้งคู่ล่ะ นะคะ เขาบอกโหแม่แม่เห็นแบบนี้คือสุขใจมากมันมีความมั่นคงแบบว่าในความหลิงออมมันมีความมั่นคงอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกหวานมากหวานมากนะคะ อันนี้บอกโอ้โหทำไมหลิงออมส่วนสูงต่างกันมากขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ยพี่หลิงใส่รองเท้าส้นแบนเธอ ใช่ไหม เนี่ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องแต่ความสูงทั้งนั้นเลยอะว่าแต่ครั้งนี้มันเห็นชัดไงแล้วพออย่างนี้นะน้องออมดูแบบ เนาะดูเป็นแบบผู้ใหญ่เลยอะพอสูงคือน้องออมก็สูงกว่าพี่หลิงอยู่แล้วแล้วพอใส่ส้นเข้าไปอีกในขณะที่พี่หลิงไม่ได้เสริมส้นก็คือยิ่งสูงนะต่างกันไปใหญ่อะก็นะดูแบบโอ้โหสูงเร็วจังเลยนะน้องน้อยคนนี้ยังสูงไม่หยุดอีกหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันตรงนั้นเอาเป็นว่านะคะเก็บตกธี่หยด3ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น เหตุและปัจจัยอะไรหรือเปล่าที่จะยังไปให้หลิงออมสู่โปรเจกต์ที่3ของหลิงออมนะหนังผีมีลุ้นไหมไม่รู้คุณว่าหนังผีมีลุ้นไหมก็ไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวมารอดูกันละกันเพราะว่าน้องออมก็ยิกยิกยิกอยากเล่นหนังผีส่วนน้องหลิงก็ ไม่อยากเล่นแต่ทำไงได้อะน้องออมอยากเล่นคุณว่าต้องหนังผีมะแต่ช่วงเนี้ยถ้าหนังผีจะออกมันต้องออกตอนเนี้ยเพราะว่ามันใกล้ฮาโลวีนแต่ก็ไม่จำเป็นหรอกค่ะแต่ช่วงนี้เอว่าหนังผีก่อนหน้านั้นนะถ้าหนังผีมันลงอ่ะอาจจะได้นะเพราะว่าหนังผีช่วงนั้นน่ะมันยังไม่ค่อยมีใช่ป่ะแต่พอมันใกล้วันฮาโลวีนวันที่31ตุลาอย่างเงี้ยเอเห็นหนังผีทยอยออกมาเพียบเลย ออกมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นถ้าหลิงออมโปรเจกต์3จะมาหนังผีเอว่า มันคงจะไม่เหมาะแล้วมันอาจจะช้าไปนิดนึงมันก็ต้องดู timing อะไรด้วยคงไม่ใช่หนังผีคงไม่เหมาะแล้วล่ะช่วงนี้เพราะหนังผีเขาเข็นออกมาเยอะมากมายนะคะก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันก็รอลุ้นกันอยู่นะว่าโปรเจกต์3ของทั้งคู่จะเป็นอะไรแล้วก็เห็นตอนนี้ที่ลุ้นกันนะคะก็คือน่าจะเป็นงานEP สุดท้ายของ เพียงเธอ วันนั้นเห็นทางแม่ๆฝั่งจีนก็เตรียม นะคะเตรียมเข้าของนู่นนี่นั่นอะไรไว้แล้วด้วย ก็คือจะให้มันกระหึ่มเพียงแต่ว่าเขาก็โวยๆกันใช่ปะว่าตกลงจะจัดที่ไหนตกลงรู้หรือยังคะว่า EP สุดท้ายน้องเขาจะไปที่ไหนกันมารีนนท์ไหมหรือว่าไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนๆเขามีของขวัญนะคะจะให้กับน้องๆด้วยโหมีทุกเทศกาลเลยเนาะEP แรกก็มีจนกระทั่ง EP จบก็มีนี่แหละค่ะความเป็นคนดังแล้วมันเป็นเสน่ห์ของวงการบันเทิงนะคะที่แบบพอใครได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วบอกเลยเหนื่อยแทบขาดใจแค่ไหนเจอดราม่าถาโถมแค่ไหนแต่ก็ยากที่จะออกจากวงการนี้มันมีเสน่ห์อะคุณ ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเปย์มีแต่คนแบบ ทุ่มให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นใครใครก็ชอบออกยากและยิ่งเศรษฐกิจยุคนี้ด้วยนะคะ อยู่ตรงเนี้ยเงินดีแล้วก็ นั่นแหละมีแต่อภิสิทธิ์นู่นนี่นั่นอ่ะ นะมีคนมาเปย์มารักมาชอบมีคนเกลียดไหมมันก็มีแต่น้อยส่วนน้อยมากๆที่ได้มามันเยอะมากกว่าเยอะๆๆๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรที่ทางฝั่งเมืองนอกเขาเมาส์กันให้แฟดตอนนี้เรื่องของซับไตเติลสำหรับแฟนต่างชาติไม่รู้จะดูมาถึงจุดนี้ไหม มัน YouTube เขามีการปรับระบบอะนะ ระบบซับเดี๋ยวก็มีซับไตเติลอะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้อะคงต้องรอสักพักหนึ่งให้มันเสถียรก่อนตอนนี้แฟนต่างชาติก็ยิกยิกเลยนะคะไม่มีแล้วเหรอ ATube เอก็พยายามจะทำแต่ว่าเขาปรับปรุงระบบอะปรับเรื่อยนะคะตอนนี้ระบบซับหายไปเลยในบางคลิปก็ต้องขอประทานอภัยกับแฟนๆชาวต่างชาติด้วยอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนเด้อเดี๋ยวว่าถ้ามันระบบเสถียรเดี๋ยวมันกลับมาแล้วเดี๋ยวคงจะได้ทำซับให้ดูกันนะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ